นายกรัฐมนตรีมาชี้แจงเกี่ยวกับอะไรยังไงนายกกำชับอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ครับก็ไปรายงานสถานการณ์นะครับที่เกิดขึ้นที่จังหวัดสมุทรสาคร แล้วก็รายงานถึงมาตรการที่ได้ดำเนินการไปแล้วนะครับ โดยกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งเราก็ทำการตรวจ ผู้ติดเชื้อนะครับในตลาดกลางทุ่ง ซึ่งเป็นที่ พำนักของ บรรดาแรงงานต่างด้าวนะครับ ซึ่งก็ตรวจได้ เกือบครบแล้วครับ
ค่ะ
ก็อัตราการติดเชื้อก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่า ส่วนใหญ่ก็ยังไม่ได้แสดงอาการอะไร แล้วเราก็ได้ทำการ กัก กักกันโรคพวกเขาอยู่ห้ามเข้าห้ามออกนะครับ แล้วก็ดูแล เรื่องอาหารการกินเรื่อง ชีวิตประจำวันให้ ให้พวกเขาแบบไม่มีความอึดอัดไม่มีแล้วก็มีความปลอดภัยนะครับ
ค่ะแรงงานต่างด้าวที่อยู่ที่สมุทรสาครเห็นบอกว่ามีถึงสี่แสนคนนะคะเรามีความจำเป็นที่จะต้องตรวจค้นหาโรคให้ครบสี่แสนเลยไหมคะ
อันนี้เดี๋ยวผมคิดว่าให้ทางอธิบดีกรมควบคุมโรคหรือทางคุณหมอทวีสินเนี่ยได้ชี้แจงเพราะว่ามี การต้องอ้างอิงถึง การแพทย์นะครับเพื่อจะให้เกิดความสบายใจซึ่งเราก็จะมีการแถลงให้พี่น้องประชาชนได้ทราบทุกวัน
ค่ะ
นะโดยคุณหมอทวีสินเองในฐานะสปคแล้วก็ ทางกระทรวงสาธารณสุขก็จะนำ ผู้ที่เกี่ยวข้องมาแถลงสลับกันไปทุกวันนะครับ
ค่ะท่านนายกได้กำชับสั่งการอะไรเป็นพิเศษกับท่านรัฐมนตรีไหมคะ
ท่านเน้นให้ มีความพร้อม ท่านพร้อมให้การสนับสนุน นะในทุกๆด้าน เพื่อให้เกิดความปลอดภัยกับพี่น้องประชาชนนะครับมีสิ่งใดที่ ขาดเหลือก็ให้รีบมารายงานท่าน
ค่ะ
นะครับ เน้นในเรื่องของความปลอดภัยของประชาชนเน้นให้มีเวชภัณฑ์ที่เพียงพอแล้วก็ตรวจให้มากที่สุด นะครับ มาตรการต่างๆก็จะขอสังเกตตามสถานการณ์นะครับการตรวจผู้คนเนี่ย วันนี้เนี่ยเราก็น่าจะตรวจไอ้ในชุมชนที่ มีการ ระบาดมากเนี่ยน่าจะน่าจะจบภายในวันนี้แล้วเราก็จะทำการ ตรวจไปยังชุมชนใกล้เคียงนะครับในจังหวัดสมุทรสาคร ถ้าตัวเลขออกมาว่าจริงๆแล้วการระบาดเนี่ยมันหนักอยู่ที่ ไอ้ตลาดกลางขายกุ้งเนี่ย แล้วชุมชนอื่นเนี่ยตัวเลขมันน้อยลงไม่ใช่แบบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยมันก็ถือว่าเราควบคุมสถานการณ์ได้แล้วก็จะใช้เวลาในการที่จะบำบัดรักษาเขาป้องป้อง ป้องกันไม่ให้เขาเดินทางออกเข้าออกจังหวัดมันก็จะเป็นการควบคุมโรคตามหลักที่เราได้ปฏิบัติมาโดยตลอดนะครับ
ท่านรองคะในส่วนของ
ท่านรอง มีการเสนอข้อกฎหมายที่มัน เข้มงวดขึ้นยังไงบ้างครับ
ข้อกฎหมายมีอยู่แล้วเราอยู่ภายใต้ พระราชกำหนดสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับ ซึ่ง ข้อปฏิบัติทั้งหลายก็ปฏิบัติกันมาโดยตลอดนะครับ ถ้ามีผลบังคับใช้ทั่วประเทศเนี่ยทางผู้ว่าราชการจังหวัด ร่วมกับ คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนะครับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเนี่ยเขาสามารถที่จะออกมาตรการ ใน พื้นที่ของเขาได้เลย
เห็นท่านคะมี
ท่านรองคะอย่างตลาดค่ะ ตลาดไทยแล้วก็ตลาดบางใหญ่เนี่ยซึ่งมีแรงงานต่างด้าวอยู่จำนวนไม่น้อยค่ะ ตอนนี้เขาอยากให้เข้าไปตรวจตอนนี้ได้มีการเริ่มไปตรวจหรือยัง
ได้คือคือโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยนะครับ ก่อนเข้าไปเนี่ย ต้อง ใช้มาใช้สิ่งที่เคยปฏิบัติอยู่เดิม หน้ากากนี่หลุดจาก ใบหน้าไม่ได้เลยนะ ใช่ไหมฮะล้างมือก่อนเข้าตลาดวัดไข้ก่อนเข้าตลาดตรงนี้ก็เป็นการคัดกรองได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับ ทุกครั้งที่มีการติดเชื้อเนี่ย มันก็คือ มีการสัมผัสใกล้ชิด นะที่ผมถามท่านอธิบดีกรมควบคุมโรคเนี่ย ก็คือหน้ากากไม่อยู่บนหน้าทั้งนั้นถึงจะติดเชื้อได้ถ้าสองฝั่ง นะครับทุกคนเนี่ยมีการ ที่มีปฏิสัมพันธ์กันพูดคุยกันเนี่ยถ้ามีหน้ากากทั้งสองฝ่ายเนี่ยโอกาสติดเชื้อไม่มีครับ
ตั้งโรงพยาบาลสนามในชุมชน
ใช่ครับ
เบื้องต้นจะตั้งไว้กี่เตียงนะครับที่ตั้งเป้าไว้ครับ
เบื้องต้นก็ ด้วยไอ้สภาพพื้นที่นั้นก็ประมาณหนึ่งร้อยเตียงนะครับ ทางท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขท่านได้ จัดเตรียมมาแล้วนะครับ
สุดท้ายก็ยืนยันว่าตอนนี้เรายังไม่ระบาดระลอกสอง
ไม่มี นะครับมันเป็นการระบาดในที่ที่ เอ่อ เราก็ เตรียมการไว้อยู่แล้วล่ะเรา เราก็คิดว่าถ้ามันจะระบาดก็ระบาดตรงนี้แหละนะคุณหมอเขารู้หมด
ยังไม่รุนแรงถึงขนาดว่าจะต้องล็อกดาวน์ทั้งจังหวัดแต่ล็อกดาวน์เฉพาะบางพื้นที่ที่
ล็อกเป็นจุด แต่ว่าล็อกไม่ให้มีการเคลื่อนย้ายของ ของ แรงงานต่างด้าวซึ่งเราก็มาตรการนี้มันก็หนักนะ
อย่างไซต์งานก่อสร้างอย่างนี้เราจะเข้าไปตรวจยังไงบ้างคะท่านรัฐมนตรี
นะครับ ผู้ประกอบการต้องช่วยตรวจ เบื้องต้นด้วยนะครับนะครับ รายงานก่อสร้างมันก็จะมี project engineer project manager supervisor foreman เนี่ยก็ต้องช่วยกันดูแล นะครับ ก็ถ้าเกิดทุกคน ที่เราประสบความสำเร็จมาทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่กระทรวงสาธารณสุขทำอยู่มือเดียว ความร่วมมือของประชาชน ที่ช่วยเราเนี่ยมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเราเนี่ยทำนะครับถ้าพูดถึงเครดิตที่จะได้เนี่ยความร่วมมือของประชาชนถ้าความร่วมมือนี้ยังอยู่เนี่ยยังไงก็ สู้ไหวอยู่แล้วครับ